มี
แล้วแกจะต้องหน้าออกด่ะ
แกะใช่
อืม
ใช่ กูแต่เฮิงหลังใด
บอกแกแน่
เอ้อโอ้
ป่วยที่บอก
เจอแล้วงาม
บ่ได้จุดจีเลยพี่น้องเอ้ยได้แต่ดอกจานแล้วมื้อนี้ สบายดีพี่น้องเมิดสุผู้ทุกคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าววันบ้านนา คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ บ่าววันบ้านนาก็อยู่ที่ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย พามื้อนี้พาลูกสาวมาขุด กุดจีเพิ่นว่าอยากกิน กุดจีเพิ่นว่าพ่อพาลูกพากุดจีแหน่เพิ่นว่าก็เลยได้พาลูกมาพี่น้องเอ้ย สอหาอยู่หากินพี่น้อง เพิ่น อยากได้กุดจีกินเพิ่นบ่มีกุดจีเออเพิ่น <laughs> บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวกินช่วยก็มาหา ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องหากุดจีพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องผู้ใด ท่านใดที่ว่าได้เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปหาพี่น้องพากุดจีไป เบิ่งลูกสาวกุดจีเนาะ มีบ่ลูก บ่มีบ่
จะหูซื่อ
โอ้ยมันควายหน่อยหลาย พุ่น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  นี่นี่นี่ควายตัวนี้
ๆอืม
นี่
นี่บอก
มาเบิ่งลูกสาวกุดจีพี่น้องเอ้ย
นี่นี่
เด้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 เอ้า
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
เออ ตัวโปะ
นั่นคิดนั่นฮะ
คุยออลีรอติเออ นี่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 
แม่นบ่บ่แม่น
นี่เด้นี่มันแม่นใช่ใช่
เออ
นี่นี่
เดี๋ยวๆตัวนึงตัวนึง
นี่นี่ ตัวนี้ก็แม่นกันนั่น
อืม นี่ตัวนึง น
เฮ้ย
ี่
หน่อยนายจะจะเอาตัวละ
หน่อยยังนี่จะถือกระตุกนี่ลูก
นี่ สับโต
คือว่าตินี่นะควายควายควายออก
นี่
แม่งขนาด พอมึงคือแมง โอ้พ่อ
หือ
มึงคือแมง
เม่นจ้ะ
แมงขี้ตีกับขี้ควาย
นี่อยู่จี นี่เด้หูมันคุมลาย นี่นี่นี่เด้
หิว
นี่มีมีมีได้ นี่เด้ นี่นี่พี่น้องพี่น้องเบิ่งนี่ หูจุดจีนี่ มันออกบ่ได้ปะจ๊ะเนาะ
เออ
นี่เด้นี่เด้นี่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 
นี่บ่
นี่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
เออ
อ้าว
ขี้ควายบ่ นี่
บ่มีพี่น้องเอ้ย มันควายแห้งหลายเนาะ ควายบ่ใหม่ นี่ลองเบิ่งตัวนี้
โอ้
แข็งหลาย
แม่
เฮ้ยมันบ่เป็น
นี่ก็บ่ยิง
หาควายใหม่ๆมีอยู่ มีแต่ควายมีแต่กุจีมีแต่ ขี้ควายแห้งพี่น้องเอ้ย มันบ่มีโต โตใหม่ๆเนาะ ไปพี่น้องพุ่นไปหาอยู่หน้าโตพุ่นเนาะ เพิ่นกลับไปหน้าตัวเองสิแท้พุ่น
นี่แน่
เป็นบ่
นี่
เพิ่นเข้าดอกเด้
พอควายใหม่ เข้าแล้วบ่
เฮ้อเด้
มันอันตรายเนาะ
เออ ไม่โผ
ไปไปหาทางใหม่บัดนี้
นี่เบิ่งกล้วยตะกี้
โอ้หาควายใดก็บ่มีพี่น้องเอ้ย จะได้กิน ดอกจาน บ้านยามแล้งพี่น้องเอ้ยความงาม หาความบ้านใหม่ๆเด้ ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา อันนี้ก็แม่นนั่นน่ะทุ่งนาทุ่งกระโสมบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะบ้านสีสีทุ่งนาสูง กระโสมบ้านสีสี ถือว่าเป็นทุ่งใหญ่เด้อนี่ ทุ่งใหญ่ในนาภาคในนาภาคทุ่งกระโสม อันหลังตัวนั้นก็แม่น เถียงนาข้าพเจ้านะ นี่นี่ แต่ว่ามีกองเฟืองสองอัน ไปหาขุดจีต่อพี่น้อง
หนามั่งเด็ก
นี่นี่มาดูนี่นี่ นี่วันนี้มีน้ำตัว นี่กินหัวนี่
นี่
วิดหัวมันออกมีน้ำ
กินได้บ่
อ๋อไม่ถือแต่ก็มีน้ำกินต่อ
นั่นแหละ
โอ้เด็ดมา
มีน้ำบ่
มันมีรสชาติจะไปกินดอกนะ
ดอกจานดอกจาน
ดอกจ้า
หวานบ่
หวาน เบิดล่ะ อันนี้ดอกมันจูบ
เอาพ่อ
อ่ะถือกล่องเบิ่งถ่าย เอา
บอกแม่แน่
เอ้อโอ้ โอ้
ป่วยที่บอก
ดอกละงาม
บ่ได้จุดจีเลยพี่น้องเอ้ยได้แต่ดอกจานแล้วมื้อนี้
เอาใส่
อุ้ยแข็ง อ่ะ
อันเดียวแหละ
ถือก่อนนี่
ไว้
จับเบิ้ง
ไปหาขุดจุดจีต่อ
เติมพลังเข้าไป
อ่ะได้ดอกจานแล้วก็ย่างหา ขุดจุดจีต่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปย่างย่าง
เอาเราตั้งทีเดียว
แล่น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  เออ ท่านเอื่อยได้เอื่อยไปป้าล่ะ ขุด เลาะหาขี้ควายหอบธงแล้วยังบ่ทันมีขี้ควายพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินนั่นแหละมื้อนี้ ไปเด้ไปเด้ พูดพูด โอ้มันแข็งหมดเนาะ นี่เด้นี่นี่นี่ลองเบิ่งนี่ตีง่ายบัดนี้เออ
อู้
ไปเบิ่งเบิ่ง <laughs> ว้าย
บ่มี
คอยข้าง
มีตัวแข็งๆอ่ะ
พอหลุดข้างแข้งดูอ่ะ
ฮะ
ข้างแข้งดู
ตัวคันแข็ง
อีบ่แม่น
แล้วแกจะต้องหน้าออกอ่ะ
แก่ใช่
อืม
นี่
ใช่ กูแต่เฮิงเรื่องใด
อืมจีท่อ ตัวน้อยๆหนึ่ง
ฮะไปปอกกล้วยไหม คือคืออยู่ตัวนี้พุ่นล่ะ ไปเก็บติจ้ะ
เห็นเลย
บ่มีอีสัก
มันมีบ่
ไม่เห็นผู้
มันไม่หลาย
หนึ่งสอง
ยังมายังมา
เป็นได้เลย
นี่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 
นี่บ่บ่แม่นเด้
บ่แม่นบ่
เออ
โอ้ยเจอขี้ควายเออคือว่าอยู่จีนี่จีทอง
นี่
จุดจีทองจุดจีทอง
กุจิทองกุจิทอง แม่จะพี่หมู พี่หมูจะได้ว่า นะ
แข็ง
คือบอกมาได้เปิด
แข็ง ไปห้างไหม บ่มีบ่
บ่จัก
บ่มีโตเนาะ บ่ได้กินเลยแหละมื้อนี้ บ่ได้หน้าโต แม่นบ่ยามมาติ จื้อเนาะมาพี่ แต่ลูกชายว่าเล่นหน้าโตนะจื้อ จื้อหน้า อ้าขี้ควายมีลายได้พี่น้อง ผมพูดว่าจะมันสิเป็นหรือบ่เนาะก็ยังเป็นเป็นขี้ควายแห้งนะ ไปไปไปเบิ่ง นี่นะ
กดได้ไปแล้วโต๊ะครึ่งหนึ่ง นี่เป็นกล้วยเป็นนี่กล้วยนี่
มันแห้งหลาย ยังกินอยู่บ่ดีเนาะ ไปดิ อืม อืม
เออ
อืม
นี่ตัวคุมใหญ่ ได้หูไหมนี่นี่
เออ มันอยู่ในขี้นี่ มันลงหลุมเบิดเนาะตอนเช้าเนาะถูกไหม นี่บ่ มีแต่ควายแห้งพี่น้องเอ้ยบ่มีควายที่ว่า พอสิมีจุจีนะพี่น้องเนาะมันมันมันแห้งหลาย มันแห้งขนาดนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ช่องบ่าววันนี่บ้านนาพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ย
อาจจะแม่บอกได้เด้อพี่น้อง
ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคโอเค
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคโอเค